สำหรับความแข็งของไม้กอล์ฟนะครับ ที่เราเห็นอยู่ใน ก้าน อาจจะมี flex ต่างๆ ถ้าเป็น flex R flex S flex X เนี่ย ไม่ใช่ค่ามาตรฐานที่เราจะใช้ในการเปรียบเทียบ ไม้กอล์ฟรุ่นต่างๆ ได้ เนื่องจากว่ามาตรฐานของแต่ละโรงงานไม่เหมือนกันนะครับ หรือถึงแม้จะเป็นโรงงานเดียวกันแบรนด์เดียวกันต่างรุ่นเนี่ย flex ก็จะต่างกัน ถึงแม้จะเป็น flex R เหมือนกัน flex S เหมือนกัน นะครับ เราก็เลยจะมี ตัววัดตัวหนึ่งเขาเรียกว่า frequency machine นะครับ เป็นตัววัดความถี่ ของก้าน อ่ะ ลองดูนะครับ เราก็ใส่ก้านเข้าไป แล้วก็ดีดวัด ค่าออกมา อ่ะตัวนี้ driver ตัวนี้ออกมา สองร้อยสี่สิบห้า สองร้อยสี่สิบห้า เนี่ยเป็นความแข็งหน่วยออกมาเป็นรอบต่อนาที หมายถึงว่าหนึ่งนาทีเนี่ยมันจะแกว่ง สองร้อยสี่สิบห้า เที่ยวนะครับ ซึ่ง สองร้อยสี่สิบห้า เนี่ยไม่ใช่ว่าเห็นค่าตัวนี้ตัวเดียวแล้ว เราจะบอกได้ว่ามันคือ flex อะไร เราต้องเทียบกับความยาวด้วย อ่ะ ในกรณีที่ ความยาว สี่สิบห้า นิ้ว CPM สองร้อยสี่สิบห้า flex จะเท่ากับ flex เอส อาร์ หมายถึงว่าระหว่าง R กับ S นะครับ ก้าน firm แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นก้านเหล็กหรือก้าน fairway wood เนี่ย เวลาความยาวสั้นลงในการที่จะให้ได้ feeling เดียวกันเนี่ย flex จะต้องอ่าโทษนะครับ ถ้า CPM เนี่ยจะต้องมากขึ้น นะครับ อย่างเช่นว่า สมมติคนที่ตี driver สองร้อยสี่สิบห้า ได้ดีเนี่ย พอเป็นไม้สามมันจะต้องตีขนาด สองร้อยหกสิบ ไม้ห้า สองร้อยเจ็ดสิบ ทำนองนี้ครับ